พาไปดูสวนลำไยพันธุ์อีดอนะครับของเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ที่ตำบลป่าซางแล้วก็สหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับที่นั่นมีทั้งลำไยที่กำลังออกช่อตามฤดูกาลนะครับแล้วก็มีลำไยที่กำลังติดผลซึ่งเป็นการทำสวนนอกฤดูครับแม้ว่าทั้งสองสวนจะให้ผลผลิตต่างเวลาแต่ที่เหมือนกันก็คือลำไยเกรด เอ ที่ขายได้ราคาเพราะว่าชาวสวนเขาดูแลต้นลำไยกันเป็นอย่างดีครับ
มันนี่อย่างไรให้มันได้เกรดเอครับเนี่ย
เอ๊ะถ้าได้อย่างใดให้มันเกรดเอในหนึ่งเขาต้องบำรุงอะครับ คือหมายความว่าบำรุงต้นก็เอาปุ๋ยทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีใส่เข้าไปนะตามสูตรของมันระยะช่วงระยะที่ผลจะแก่ก็ต้องเอาปุ๋ยไอ้สูตรตั้งหลังหนักน้อย
อืม
กลุ่มลำไยแปลงใหญ่ตำบลป่าซางเป็นการรวมตัวกันของชาวสวนกว่า สามสิบ รายนะครับเน้นพัฒนาผลผลิตให้ได้คุณภาพจนได้คู่ค้าเป็นห้างสรรพสินค้าขายส่งรายใหญ่แม้ว่าในช่วงที่ลำไยล้นตลาดแต่ลำไยของกลุ่มนี้เขาขายผลผลิตได้กว่า สามร้อย ตันแล้วก็ขายได้ในราคาที่น่าพอใจนะครับส่วนลำไยตกเกรดก็จะเอาไปแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายนอกจากนี้ก็ยังปลูกพืชชนิดอื่นๆแซมในสวนเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมแก้ปัญหาราคาลำไยผันผวนด้วยครับ
ถ้าอยู่ในช่วงฤดูกาลลำไยมันก็จะเป็นลำไยอย่างเดียว แล้วในช่วงว่างในช่วงว่างที่เกษตรกรไม่มีอาชีพอื่นก็ใช้อาชีพเสริมคือพืชที่ปลูกแซมในสวนลำไย เช่นกาแฟกล้วย แล้วก็มะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยพยุงสมาชิกเราก็คือโดยการแปรแปรรูปลำไยอบแห้งทั้งเปลือกบ้าง อบเนื้อสีทองบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้ก็ก็ยังโอเคฮะก็คือเหมือนกับเรายังได้ราคาแบบเดิมๆราคาสูงด้วยแล้วก็ช่วยสมาชิกเราด้วยว่าเออโอเคลำไยเรามีที่ไปแล้วนะ
การรวมกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ช่วยแก้ปัญหาราคาลำไยตกต่ำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ชาวสวนอีกกว่า สามแสน ครอบครัวเขาก็อาจจะมีข้อจำกัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีนี้ได้ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ชาวสวนเขาต้องการก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลร่างพรบลำไยเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเช่นเดียวกับผู้ปลูกข้าวยางพาราปาล์มอ้อยแล้วก็ข้าวโพดครับ